อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีสำบายดีพี่น้องเบิดซุผู้ซุคนพาหมู่เจ้ามาเบิ่งหยังเบิ่งยายหมวยเพิ่นไปหากบหาเขียดพี่น้องหมานหมานไปมันก็บ่เอิ้นข่อย แต่ว่ามันเอิ้นข่อยก็ไปบ่ทันเขาเจ้าดอกว่าเขาเจ้าไปแต่เช้าเบิ่งแหน่ได้ทั้งกบทั้งเขียดพู้นน่ะโอ้ยบ่แม่นมีส่ำนี้เด้อพี่น้องมีอีกมีอีกมีอีกคุหนึ่งนี่อีกคุหนึ่งเพิ่นแบ่งออกมาไว้หั้นนะมันหลายคักโพดคันไปใส่หม้องเดียวกันไว้มันสิแหง่กันมันสิหันใจบ่ออกมันสิตายเบิ่ง โว้ยเขียดอีโม้เขียดอีโม้กบมันเข้าไงแหมพี่น้อง พี่ ฟังทางนี้เป็นตาสะออนคักแม่นข้อยไปหาข้อยก็บ่ได้กินดอกหวาเพราะว่าไทเรือนข้อยบ่มีผู้ใดกินหั้นนะ <laughs> คันแม่นข้อยไปข้อยก็สิหาตื่มให้เพิ่นคือเก่ามื้อใดเพิ่นไปอีกพู้นล่ะข้อยจั่งสิไปนำเพิ่นหมู่นี้แอละแน่คัดซามิแล้วหมู่นี้มันง่อมแล้วเพิ่นเลยสิเลือกหมก มีความว่าเพิ่นสิหมกหมกใส่หยังบุเนี่ย ลืมถามเพิ่นเพิ่นสิหมกใส่หยังน้อมีความเลาสิหมกใส่กล้วยพี่น้องไปหาปีกล้วยมันบ่มีเพิ่นเลยสิหมกใส่กล้วย เอ้ากล้วยมันคือจั่งสิกล้วยสุกกะเทินนี่ <laughs> สุกก็หมกมันโลด <laughs> เออแซ่บคือเก่าล่ะติก็สิมาหลายคักแหน่อันนี้ก็อีปูบ่นี่ไปได้มาคือกันบ่นี่โอ้ยโพดเบิ่งแหน่เขียดจะนาก็ได้เขียดบักแอเขียดบักแอกเขียดขาค่ำก็มีเขียดบักขิกก็เอา
ต้องใส่ถุง20 บาท
หนีนี่จากแล้วบ่นี่พาหมู่เจ้ามาเบิ่งกบเบิ่งเขียดสะออน <laughs> เบิ่งแหน่สิแม่นหมานคัก